ลูกสาวมามีจะไปหาพี่ดุกดิกเหรอ เออเออเออ จ้าลูก อยากไป เออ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  จะไปไหนคะ ฮะ มา เดี๋ยวมามีพาไปมาลูกมา พี่จะไปเหรอ พี่จะไปไหนคะ เออพี่จะไปเที่ยว เหรอลูก แล้วพี่จะไปเที่ยวเหรอลูก แล้ว เออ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  อุ้ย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  อยากไป ฮะ เอาไปมามามานี่มา บี้อยากไปไหนลูก หืม บี้อยากไปเที่ยว หืม เอาไปเนี่ย ขึ้น ขึ้น อัชชะ เดี๋ยวพาไป